สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ อ่า ขอประกาศโปรโมชั่นใหม่นะครับ ก็คือวันที่ อ่ายี่สิบเอ็ด นะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ แล้วนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าจะลงคลิปนี้ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ วัน วันสุดท้ายนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัว รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าโอเค หรืออยากปรึกษาในวันวาเลนไทน์ เพราะอยากมีคู่มากๆเนี่ยครับ อ่ะ ก็ปรึกษามาได้นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ โอเค แล้วมาดูนะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะครับ วันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็สมผุดดาวมาตามนี้นะครับ อ่า สำหรับคนราศีสิงห์และราศีสิงห์จะสมหวังหรือไม่เรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นจุดตนุนะครับ ก็คือจุดตัวตนอยู่ที่ตรงนี้ เรามาดูตัวตนกันก่อนว่าตัวตนเราคิดยังไงเราทำอะไรอยู่นะครับ ในวันวาเลนไทน์ นิสัยอารมณ์ของเราเป็นยังไงนะครับ ตนุไปอยู่ตรงกันข้ามเป็นประในเรือนปัตตนิ แปลว่า อ่า คนราศีสิงห์เนี่ยส่วน ส่วนมากไม่ยอมให้ใคร ไม่ยอมลงให้ใคร แต่ว่าช่วงนี้เป็นวาเลนไทน์เนี่ยเดือนแห่งความรักเนี่ยโอเคหน่อย ยอมลงให้คู่บ้างนะครับ ก็เป็นเป็นประ อย่าลืมนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นประมีความหมายความว่าเพศภัยด้วยนะครับ หมายความว่าโดดเด่นและเป็นเพศเป็นภัย ดังนั้นเนี่ยต้อง เขาเรียกว่าอะไร แอบแอบนะครับ เออ เขาเรียกว่าแอบกินแอบ อ่า อยากไม่ใช่แปลว่าขโมยนะ อ่า แอบ แอบมีแอบ คบแอบอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าไปในทางแบบ เขาเรียกอะไร ซ้อนกันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่า อ่า ชูอะ ไม่ใช่นะครับ เพราะมันมีดาวคู่ชูเรียงกันอยู่นะ อืม ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ วันวาเลนไทน์เนี่ย มันเป็นวันที่ดันดาวจันทร์มาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ และเป็นนิดด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังดีๆ เหมือนกับวันลอยกระทงที่ผ่านมานะครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เป็นวันลอยกระทงเป็นวันเฉลิมฉลองที่ทุกคนแบบอยากไปใช่ไหมครับ ตัวผมก็อยากไป แต่ดันเกิดจันทคราสไม่กล้าไปเลย อืม เพราะว่า เอ่อ ไม่อยากไปโดนแสงคราดนะครับ ประมาณเนี้ยเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ ใครไปก็ไม่รู้ใช่ไหมอืม เพราะผมไม่ได้ ไม่ได้ อ่า เขาเรียกอะไร พูดก็ไม่ได้พูด อ่า พยากรณ์ก็ไม่ได้พยากรณ์ เพราะว่ามันทำไม่ทันนะครับ อืม เพราะว่าอยู่ๆ คือแบบเพิ่งรู้อะ รู้ไม่นาน เพราะว่าพี่มากระซิบบอกนะครับ เขาว่าพี่หมายความว่าพี่ผมจะทำ พยากรณ์เหมือนกันนะครับ เขา เขารู้ เขาก็เลยมาบอกนะครับ ประมาณนี้ อืม ทีนี้เรามาดูกันนะครับ บางทีผมก็หลงหลงลืมลืมนะ เพราะว่าทำเยอะครับ บางทีอะทำจนแบบ หลงหน้าหลงหลังอะ เพราะว่าพยากรณ์ก่อนเนี่ย พยากรณ์เดือนหน้า แต่ว่า เดือนนี้มันเป็นแบบนี้เดือนหน้าเป็นแบบนี้กลายเป็นว่ามันงงอะครับเข้าใจไหมบางทีผมก็หลงกันว่าตกลงดาวนี้ถอยหรือเปล่าหรือดาวนี้ยังอยู่อย่างเงี้ยครับคือมันงงไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยนักพยากรณ์จะหลงนิดนึงนะคือก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาเขาดูปัจจุบันกับดูอนาคตดังนั้นเนี่ยอนาคตกับปัจจุบันพอมันตีกันเนี่ยมันก็เลยงงนิดนึงนะอ่ะประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้งงทุกครั้งหรอกครับอืมประมาณนี้นะเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องเอาแค่นี้ก่อนที่เรามาดูนะครับดาวคู่นะครับดาวคู่คือดาวราหูไปอยู่ในเรือนสุภะโอเคนะครับคู่ดีแต่ตัวเราไปอยู่ในเรือนคู่ก็ดีเพราะมันกลุ่มกันได้คู่สมพลทำให้เกิดพลังที่เข้มแข็งขึ้นมาเพราะตัวคุณเองเนี่ยก็อ่อนอ่อนแอนะครับดาวอ่อนแอพอมาเจอดาวศุกร์คู่สมพลดีขึ้นครับเพราะว่ามันหมายถึงว่ารวมพลังเหมือนกับเขา มาทำให้คุณเนี่ยมีความจิตใจเบิกบานขึ้นอ่ะก็เลยไม่ห่อเหี่ยวแล้วอย่างเงี้ยครับประมาณนี้อืมก็ถือว่าคุณเนี่ยค่อนข้าง คาดหวังกับวันวาเลนไทน์นะครับแต่ผมบอกนิดนึงว่าอย่าคาดหวังกับวันวาเลนไทน์เด็ดขาดเพราะอะไรครับวาเลนไทน์เป็นแค่กระแสเหมือนผมเนี่ยที่มาพูดในวันนี้ก็คือมันเป็นกระแสเฉยๆ คือบางทีคุณอาจจะพบรักที่ดีวันอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องวาเลนไทน์โอเคไหมแต่คุณต้องฟังก่อนว่าวาเลนไทน์มันดีหรือเปล่าถ้ามันดีก็คือโอเคดีสองต่อโอเคไหมอ่ะนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนตนุใช่ไหมดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือน กัมมะกับเจ้าเรือนสาชากัมมะปัตตนิแปลว่ามีกรรมผูกพันกันแล้วนะครับสามารถมีได้ อนุมานไว้ว่ามีได้แล้ว ดาวสาชะไปอยู่ในเรือนปัตตนิอ่ะก็มาเป็นปัตตนิได้สาชะแปลว่า คือคนโสดอ่ะจะพบเจอกับคนแล้วมาเป็นคู่ครองได้ในอนาคตอ่ะก็แปลว่าโอเคมันส่งเสริมสามจุดละนะครับรวมกันก็ดีขึ้นนะครับแต่ก็มีจุดรั่วนิดนึงตรงที่ดาวตัวเองเนี่ยเป็นประนะครับ เวลาเวลาคบกันในวันวาเลนไทน์อย่าไปบอกใครนะ อ่าเพราะว่าดาวที่เป็นประไงอย่าไปบอกใครถ้าคุณบอกเมื่อไหร่นะ ความรักของคุณจะพังทลายลงนะครับต้องระวังเพราะคุณได้เลิกวันนั้นไปนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อ อืม คู่ บอกไปแล้วเนาะต่อไปเรามาดู คู่ของคุณไปอยู่ในเรือนสุภากุมมฤตยู ไม่แน่นอน อ่าสุภาแปลว่าความสำเร็จแปลว่าความสุขความเจริญเนี่ยการที่จะได้คู่มาเนี่ยนะครับสาชะเล็งสุภาแปลว่า ถ้าดีก็คือทางไกลเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเปิดทางใกล้จะมีปัญหา ดาวเกตเล็งกับดาวมฤตยู แบบ ดาวเกตคือการพลิกล็อกดาวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ดาวราหูผกผันกลายเป็นว่ามันอืมจำไว้เลยสำหรับคนที่ดูดูดูไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วยนะครับจำไว้เลยว่าดาวธาตุลมเล็งกันไม่ดีนะครับอ่าแต่ถ้าคุมกันยังพอว่าแต่มันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันเพราะดาวธาตุลมมันคือถ้าอยู่ดวงเดียวมันไม่เป็นไรไงแต่พอมันรวมกันเมื่อไหร่นะมันก็คือเข้มแข็งขึ้นมาเหมือนดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยพอเจอกันเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนาะดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เจอกันเนี่ยมันแรงยังไม่ดูภพเรือนนะหมายความว่าอาทิตย์กับเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟมันร้อนรนครับมันอยู่ไม่เป็นที่และไม่มีเพศมันจะมีแบบมีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนะครับหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องจะไม่มีเรื่องอะไรที่เกิดให้เป็นเรื่องประมาณเนี้ยครับอืม ประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ย ดาวเล็งกันไม่ดีดังนั้นเนี่ย คนทางไกลค่อนข้างดีครับเพราะดาวพวกธาตุลมเนี่ยเป็นดาวต่างประเทศทั้งนั้นเลยเพราะมันหมายถึงการเดินทางไกลหมายถึงการเคลื่อนที่โอเคไหมอ่าไอ้ดาวพวกมฤตยูเกต อ่า มฤตยูเกตราหูอ่านะครับดาวพวกนี้เป็นดาวต่างชาติทั้งหมดเลยบอกเลยนะครับพอดาวไปสัมพันธ์กับคู่สมมติว่าดาวคู่ของคุณมีดาวมฤตยูดาวราหูดาวเกตเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าคู่คนนั้นจะเป็นคนต่างชาติแต่ไม่เสมอไปนะแต่อนุมานไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นคนต่างชาติหรือเปล่าประมาณนี้ครับอืมที่เราไปดูต่อนะครับ สมมติว่าปัตตานีไปอยู่ที่อาริอ่าไปอยู่ในเดือนที่เป็นธาตุลมอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับก็แปลว่าต้องเป็นคนต่างชาติอืมประมาณนี้ทีนี้ เราดูอะไรต่ออ่ะความสมหวังเราจะมีไหมในวันวาเลนไทน์เรามาดูกันเลยนะครับไปดูที่ภพปุตตะนะครับหมายถึงความสุขความสมหวัง ดาวปุตตะคือดาวพฤหัสไปอยู่ในมรณะอืมนะครับปุตตะมรณะแปลว่า มันมีปัญหาเรื่องของความชอบแปลว่ามันไม่สมหวังนะครับแต่มันเป็นเกษตรก็แปลว่ามันก็ยังสมหวังอยู่อ่ะแปลว่าอะไรครับอาจารย์งงคือมันสมหวังบางคนไม่สมหวังบางคนเพราะอะไรครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงอะไรเราต้องดูด้วยเห็นไหมครับเนี่ย เราจะงงนิดนึงตรงที่ว่าอ้าวปุตตะมรณะมันก็ไม่สมหวังสิแต่เป็นเกษตรแปลว่ามันแก้ไขได้เข้าใจไหมครับอ่ามันจะสมหวังได้แต่จำจำไว้นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะถ้าตัวเองไม่สมหวังเนี่ยคือตอนแรกไม่สมหวังก่อนแต่เราเรียนรู้ครับเราใช้ประสบการณ์อ่ะคือเราต้องคิดนะเข้าใจไหม บางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมความรักต้องคิดเราต้องใช้ใจไม่ใช่เหรอบอกเลยนะสมัยก่อนใช้ใจได้แต่สมัยนี้ ต้องใช้สมองด้วยถ้าใครใช้แต่ใจถูกหลอกครับบอกเลยเข้าใจไหมครับอย่างเช่นเขามาหลอกอ่ามาหลอกคบแล้วกับเราปั๊บปั๊บเขามีเจ้าของแล้วไงเขากลับไปหาเจ้าของคุณกินน้ำใต้ศอกทันทีเห็นหรือยังว่านั่นน่ะคือใช้ใจ ดังนั้นเนี่ยใจต้องใช้แน่นอนเพราะเราต้องเข้าใจว่าเราต้องเลือกคนที่รักไงเข้าใจไหมครับเราต้องเลือกคนที่ชอบคนที่รักก็คือต้องใช้ใจอันนี้ไม่เถียงแต่เราต้องเพิ่มนิดหนึ่งว่าต้องใช้สมองด้วยเพราะคุณอาจจะถูกหลอกได้เข้าใจไหมครับบางคนเนี่ยมาหลอกว่ารักก็แอบปอกลอกเราก็มี โดยเฉพาะคุณผู้ชายระวังดีๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แอนตี้ผู้หญิงนะแต่หมายถึงว่า มันมีเคสเนี่ยเยอะนะครับหมายถึงว่าผู้หญิงเขาต้องการความมั่นคงไงนะครับคือเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณหรอกแต่เขาต้องจำเป็นต้องอยู่กับคุณเพื่อเขาจะได้ผลประโยชน์ให้คุณ support เขาโอเคไหมอ่าโดยเฉพาะคนราศีสิงห์เนี่ยใจกว้างนะครับใจกว้างมากเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงว่าทำแล้วมันได้ผลประโยชน์ได้หน้าประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยคนราศีสิงห์จะชอบทำบุญนะครับไม่ได้หมายถึงว่าทำบุญเอาหน้านะแต่มันก็มีนะบางส่วนนะเพราะราศีสิงห์เนี่ยชอบชอบทำบุญเอาหน้าแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับหมายความว่าบางคนเนี่ยชอบเอาหน้าบางคนเกิดราเกิดลัคนาสิงห์แต่ดาวอาทิตย์เป็นนิดก็มีก็แปลว่าไม่ได้ไม่ได้ชอบเอาหน้านะครับปิดทองหลังพระพวกนี้นะครับก็กลายเป็นว่าเห็นไหมมันไม่เหมือนกันต้องเข้าใจก่อน ที่บอกว่า ทำบุญเอาหน้าได้แต่หน้านะอย่าลืมนะครับมันไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการคุณขออะไรไปไม่มีผลเพราะคุณทำเอาหน้านะครับดังนั้นระวังดีๆสำหรับคนที่ชอบทำบุญเอาหน้านะครับแต่ไม่ได้ว่าใครนะอันนี้แค่อธิบายให้ฟังนะครับทีนี้เรามาต่อกัน ความความมั่นคงของเราจะมีไหมนะครับความมั่นคงของเราดูที่ภพพันธุพันธุของเราเป็นดาวอังคารนะครับอังคารไปเป็นประเออขอโทษดาวอังคารไปเป็นประราชาโชคชัยแต่ถอยหลังด้วยตอนนี้นิ่งแล้วนะครับถือว่า ยังดีขึ้นมา step หนึ่งแต่เดือนหน้าจะเดินดีนะดังนั้นเดือนเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่เดินดียังเดินกรรมะด้วยแปลว่าอะไรครับพันธุกรรมะมีเวรมีกรรมแก่กันแต่คำว่ามีเวรมีกรรมอย่าเพิ่งตีไปในทางร้ายนะมันหมายความว่าคุณไปคว้าใครมาก็ตามนะครับในวันวาเลนไทน์คนคนนั้นจะเป็นกรรมของคุณหมายความว่า อ่าถ้ามันเป็นบุพเพกันมันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ย อ่าดีไงหมายถึงว่าเป็นเวรเป็นกรรมหมายถึงว่า อ่าคุณคบกับเขาแล้วมีความสุขความเจริญเพราะกรรมะหมายถึงเวรกรรมครับอ่าหมายถึงอย่าไปตีว่าการงานนะเพราะกรรมะเนี่ยมันหมายถึงการงานกับปัจจุบันกรรมและเวรกรรมด้วยนะครับอ่าหมายความว่าถ้าเราตีเรื่องของความรักจะหมายถึงการงานไม่ได้เข้าใจไหมครับก็กลายเป็นว่าพันธุกรรมะก็หมายถึงว่า อ่ะ ครอบครัวความมั่นคงความสำเร็จเนี่ยมันไปอยู่ในเรือน ปัจจุบันกรรมแปลว่าทำปัจจุบันให้ดีแต่ตอนนี้มันนิ่งแปลว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เออแต่นิ่งมันก็ยังดีกว่าเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวพระเคราะห์ถ้าเดินดีแปลว่าดาวอังคารให้โทษแต่ดาวอังคารนิ่งแปลว่ายังคิดอยู่ยังไม่ทำอะไรที่มันรวดเร็วเกินไปไม่ใช้หุ่นหันพันแล่นเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคมันมัน มันดีขึ้นและเป็นราชาโชคด้วยนะดังนั้นหมายความว่าตัวคุณอาจจะได้แบบปาฏิหาริย์คำว่าปาฏิหาริย์หมายความว่าไม่ได้ได้ง่ายๆนะเพราะมันเป็นประด้วยอังคารเป็นประและราชาโชคแต่มันเลยกับดาวจันทร์แปลว่าคู่ชู้ดังนั้นระวังดีๆเลยนะครับคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วแต่คุณไปถูกใจคนบางคนขึ้นมา คุณอาจจะแบบไปอยู่ดีคุณก็มีความคิดที่ว่าคุณแบบ กระหายความอยากมีคู่เพิ่มอ่ะอยากได้คนที่มันคือคุณอาจจะเสพในวันวาเลนไทน์เยอะเกินไปว่าเขาจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอ่ะกลายเป็นว่าเราจะติดเราอยากได้เราอยากมีอยากเป็นแบบนั้นกลายเป็นว่าเราก็หาเพิ่มไงกลายเป็นว่าระวังนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีตกมรณะทำอะไรผิดศีลธรรมระวังจะเกิดความเสียหายคู่คนเก่าอ่ะจะไม่อยู่กับคุณเพราะว่าเขาไม่เอาแล้วเพราะว่าคุณเนี่ยทำความเสียหาย กับเรื่องของความรัก relationship จะไม่เหมือนเดิมโอเคไหมเนี่ยดาวเสาร์เป็นพิณฑุบาตในเดือนอรินะครับเดี๋ยวดาวเสาร์จะขึ้นไปแล้วในวันที่หนึ่งมีนาคมเตรียม ฟังคำพยากรณ์นะครับหลังจากลงคลิปสิบสองราศีแล้วนะครับก็จะเป็นดาวเสาร์ใหญ่เนาะวันที่หนึ่งมีนาแล้วนะครับเดี๋ยวดาวเสาร์ออกจากอริก็ดีขึ้นละแต่ไปเล็งรักแทนนะครับก็ค่อยว่ากันเนาะประมาณนี้ครับยังไงก็มีทั้งสมหวังและไม่สมหวังในเดือนนี้นะครับมันแล้วแต่คนด้วยนะกลับไปดูพื้นดวงชะตาด้วยนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ